ไม่พี่พูดอย่างนี้ผมไม่เข้าใจ
ตรงนี้มันที่หลวงพี่มีสิทธิ์อะไรให้ผมไปจอดตรงนู้นตรงนี้ ผมมาจอดหลบร้อนนี่พี่
ครับเดี๋ยวมันจะมีรถเข้ามาไงครับ
แล้วมันมีมาหรือยังผมมาจอดแป๊บเดียว
ไม่ใช่ผมก็กำลังจะบอกคุณว่าเดี๋ยวมันจะมีรถเข้ามา
แล้วผมมาจอดแป๊บเดียวมันร้อน
ผมเข้าใจแต่ว่าคุณก็ขยับไปด้านตรงนู้นได้ป่ะครับ
ตรงนู้นมันร้อนพี่
ไม่ใช่รถผมมันต้องใช้สถานที่อ่ะ
แล้วพี่รถพี่มาหรือยังอ่ะ
แล้วพี่
ไม่ใช่ไม่ใช่มันไม่พูดกับคุณดีๆไง
ใช่แล้วรถพี่มาหรือยังผมจอดอยู่คนเดียวรถพี่ก็มาไม่กี่คันเอง
พูดกับคุณดีๆ
ถ้าพี่บอกว่าพี่ วินรถมาแล้วนะพี่เหยียบไปหน่อยพี่จอดตรงนู้นนะ ผมก็เหยียบให้แต่นี่รถวินพี่ยังไม่มาเลย
พี่แล้วเราพูดกับพี่ดีๆเนี่ยพี่มาเดี๋ยวรถชนเดี๋ยวรถชนพี่เข้า
อะไร ไปอย่ามาโดนตัวผม
เดี๋ยวรถชนพี่มาเร็ว
อย่ามาโดนตัวผม
พี่เดี๋ยวรถชน
ไม่ผมพูดกับพี่ดีๆไง
ใช่แล้วมันก็ยังไม่เห็นมีใครมาจอดเลย
ไม่เป็นไรครับพี่เพราะว่าผมบอกกับพี่ดีๆว่าพี่ครับเรามีที่ให้จอด
ไหนที่จอดมันไม่มีใครมาจอดแล้วนี่มันก็ที่หลวงใครก็จอดได้
พี่ถูกพี่ถูกพี่ พี่ถูกพี่ชนะครับพี่เดี๋ยวรถจะชนพี่มาเร็ว
ใครก็จอดได้อย่ามาบังคับนี่มันสิทธิส่วนบุคคล
ใช่ใช่ ครับผมไม่บังคับพี่ผมไม่บังคับครับพี่
ที่หลวง
ไม่
เราพูดกันดีๆ
พี่ ให้ผมหน่อยได้ป่ะ ให้มีรถเข้ามา
ครับพี่ไม่เป็นไร
ถ้ามีรถเข้ามาผมถอยได้พี่
ครับพี่ขอบคุณมากขอบคุณมากครับพี่แบ่งกันเนาะ วันนี้พี่ก็วิ่งวินด้วยเหรอ